ระวังรถนะครับคุณพี่ระวังรถนะครับ นะ เดินชิดซ้ายไว้นะครับ
ประกาศนะครับคุณปราณีนะครับคุณปราณี
เอาละครับขอความกรุณาหยุดรอสักครู่ครับขอรถเข้าสนามหลวงสักครู่นะครับเดี๋ยวข้ามพร้อมกันนะครับเร่งรถมาครับเร่งรถมาประชาชนรอสักครู่ครับเร่งรถสักครู่นะครับ เอาครับคนข้ามครับคนข้าม คนข้ามครับคนข้าม
ปราณีนะครับ
รอสักครู่คนข้ามครับ
ไปแล้ว ครับเลย
เอารถมากองไว้รถมากองไว้สักครู่ครับรถมากองรวมไว้ เอาเร่งข้ามเลยครับเร่งข้ามครับ ครับหยุดข้ามสักครู่ครับรถเข้าครับเอารถเข้าประชาชนครับรอสักครู่ครับ เอารถเข้าครับเร่งรถเข้ารอสักครู่ครับอย่าเพิ่งข้ามนะครับ ตัดคนตัดคนเอารถเข้าตัดคนรถเข้า ตัดคนครับรถเข้าครับตัดคนครับ เร่งรถเข้ามาครับตัดคนครับ ตัดคนครับเร่งรถเข้าครับเร่งรถเข้า เร่งรถเข้ามาเลยเร่งรถเข้าเร่งรถเข้า เร่งครับรอสักครู่ครับคนข้ามรอสักครู่ครับ เร่งรถเข้ามาเร่งรถเข้ามา เอาครับคนข้ามครับคนข้ามรถรอคนข้าม รถรอครับมารอนี่เลยครับคนข้ามครับ เอาครับคนข้ามเลยครับคนข้ามเลยครับ เปิดแผงเหล็กหนึ่งแผงเปิดแผงเหล็กหนึ่งแผง ครับคนข้ามเลยครับคนข้ามมา คนข้ามครับคนข้ามพอรถเข้าคนข้ามยนต์คนข้ามยนต์รถเข้า รถเข้ารถเข้าคนข้ามยนต์รถเข้าครับรอสักครู่ครับคนข้ามรอสักครู่ครับ รถเข้าครับเร่งมาเร่งมารถเร่งมารถเร่งมา เอารถเร่งมาเข้ามาสองแถวคนจะข้ามครับคนข้ามคนข้าม เร่งรถครับเร่งรถเข้ามาเร่งรถเข้ามา เร่งมาสองแถวคนอย่าเพิ่งข้ามครับ
นะครับ
รอสักครู่ครับรอ